ค่ะมาดูเรื่องของนาย Viktor Bout นะคะผู้ต้องหาค้าอาวุธชาวรัสเซียที่ทางสหรัฐอเมริกาต้องการต้องการนำตัวไปดำเนินคดีนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะทางนายต่อพงษ์ชัยสารประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็นางธิติมาฉายแสงรองประธานก็ไปที่เรือนจำกลางบางขวางเพื่อไปพบกับนาย Viktor Bout นะคะซึ่งการเข้าพบเป็นการใช้สิทธิ์ของกรรมาธิการที่ทำได้เพราะว่านาย Viktor นั้นเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาไม่ใช่นักโทษ ในส่วนของคุณต่อพงษ์เนี่ยบอกว่าผมคิดว่าประเด็นการเข้าพบรัฐบาลจะเปิดใจกว้างนะคะผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าการเข้าพบครั้งนี้เดิมมีการนัดหมายกันทั้งกรรมาธิการฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านแต่เมื่อมาถึงเวลานัดกลับมีเพียงนายต่อพงษ์และก็นางธิติมาเท่านั้นโดยทั้งสองคนก็เข้าไปพร้อมกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะหลังจากที่เข้าพบนาย Viktor ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงนะคะนายต่อพงษ์เปิดเผยบอกว่าการเข้าพบดังกล่าวประกอบไปด้วยตนเองและก็นางธิติมาและก็ยังมีเจ้าหน้าที่กงสุลรัสเซียพร้อมกับล่ามเข้าไปเป็นพยานรับรู้ด้วยโดยนาย Viktor ได้ยื่นจดหมายเขียนด้วยลายมือเป็นภาษาอังกฤษจำนวนห้าหน้ากระดาษผ่านมายังตนเองเนื้อหาบางส่วนก็ได้อ่านได้อ่านแล้วแต่ว่าไม่สามารถนำออกมาเปิดเผยแพร่ในขณะนี้ได้เนื่องจากตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์นั้นต้องผ่านการตรวจสอบก่อนซึ่งนายต่อพงศ์เปิดเผยว่าเนื้อหาบางตอนของจดหมายนะคะบอกว่านาย Viktor เนี่ยบอกว่าไม่รู้จักพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นการส่วนตัวหรอกทราบเพียงว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเท่านั้นและยืนยันว่าไม่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันทั้งในประเด็นการค้าอาวุธหรือว่าในทางธุรกิจต่างๆเราไปฟังเสียงของคุณต่อพงษ์ชัยสารกันค่ะ
ที่ ที่ข้อกล่าวหานะครับหรือใครตั้งข้อสังเกตว่าตัว Viktor Bout เองกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเนี่ยมีการเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าตัว Viktor Bout ก็ยืนยันนะครับและเมื่อกี้ อ่านจากคำถ้อยแถลงของ Viktor Bout ที่ยื่นต่อกรรมาธิการเองที่ยังไม่ได้มานะครับผมก็นำเรียนว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรแล้วก็การที่จะไปพยายามโยงใยเขากับเข้าขบวนการในการ ค้าอาวุธสงครามแล้วก็ในกรณียกกรณีตัวอย่างเช่น ในรัฐบาลไทยที่ดำเนินการจับกุมเครื่องบินขนอาวุธ ที่ผ่านมานั้นนะครับมีการยึดอาวุธแล้วก็ส่งนักบินกลับคืนแล้วก็ส่งเครื่องบินกลับคืนนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันแล้วก็ความโยงใยระหว่าง ระหว่างเขากับธุรกิจของเขาแล้วก็พันตำรวจโททักษิณชินวัตรเขายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกันแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันถามว่ารู้จักกันก็คือเพียงแค่รู้ว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเท่านั้นเอง
ค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามว่าการเข้าพบนาย Viktor เนี่ยทำไมทางกรรมาธิการฝั่งรัฐบาลไม่เข้าร่วมด้วยนะคะคุณต่อพงศ์บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็หารือกันแล้วก็นัดหมายให้มาพบกันก่อนเวลาเข้าพบซึ่งกรรมาธิการบางคนก็ตอบตกลงที่จะเข้าร่วมแต่ว่าเมื่อถึงเวลาจริงกลับไม่มีใครมาเลยสักคนค่ะ
ค่ะ